สวัสดียามเย็นครับ ผมแม่โขงออนทัวร์ครับ วันนี้พามาเลาะเที่ยวตลาดแลง ตลาดบายพาสจังหวัดสกลนครครับ บรรยากาศอาหารธรรมชาติของป่าอาหารตามฤดูกาล แล้วก็มีพวกเนื้อวัวครับพี่น้องจานละ100 บาทครับ แนวกินอาหารตามฤดูกาลของชาวจังหวัดสกลนครพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศครับแนวกินหลายๆครับพี่น้อง ทั้งดักแด้เนื้อวัวครับ เนื้อแดดเดียวครับ100 บาทต่อจานหนึ่งครับกบตัวบักใหญ่ไหมพี่น้องนี่ กบ หมากบวบครับพี่น้อง ปูนาตัวบักใหญ่เลยครับ ตลาดบายพาสจังหวัดสกลนครครับพี่น้องเต็มไปด้วยอาหารตามฤดูกาลของป่าจากภูพานครับเห็ดบดครับพี่น้องถุงละ100 บาทถุงใหญ่ถุงน้อยถุงละ50ครับ ผักหวานป่าเครื่องแกงเห็ดหวายครับพี่น้อง สดๆเลยครับตลาดนี้ครับ ตลาดใหญ่แล้วก็สะอาดครับตลาดนี้ มีของกินของขายหลากหลายประเภทเลยครับพี่น้อง เนื้อหมูแดดเดียว100 บาท แล้วก็มีเนื้อโคขุนครับ100 บาทครับ แม่ค้าครับเอา1ชุดครับ สแกนจ่ายได้ยังบ่ครับได้เนาะ อ๋อเอาชุดหนึ่งนะครับ เนื้อวัวแดดเดียวครับพี่น้องเนื้อโคขุนแดดเดียว100 บาท เมนูแซ่บพี่น้อง เนื้อโคขุนพลยังคำครับขายที่กันได้พี่น้อง100 บาทต่อจานหนึ่งครับ หอยนาแล้วก็หนังเค็มต้มเขียดแห้งครับพี่น้อง100 บาทคือกันครับ ปลารสแห้งครับแดดเดียวครับ เนื้อโคขุนติดมันครับพี่น้อง ช่วงนี้อากาศหนาวหากินของติดมันครับพี่น้อง <laughs> แซ่บดีครับกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆปิ้งกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆแซ่บพี่น้อง หวายมันนี่สดขนาดเลยครับมัดละ50 บาทมัดน้อยครับมัดใหญ่มัดละ100ครับ ก็มาเที่ยวกันได้ครับพี่น้องตลาดบายพาสจังหวัดสกลนครครับ มะขามป้อมถุงละ20 บาทแล้วก็มีพวก มะกอกน้ำแล้วก็มีมะม่วงพี่น้อง แล้วก็ผลไม้ดองมะขามดองก็มีครับ50 บาทต่อชุดหนึ่งครับ เครื่องแกงเห็ดครับพี่น้องสดขนาดเลยไหมของนั้นกระดาษกินแห้งพี่น้อง เครื่องแกงเห็ดผักหวานป่าเห็ดบดแล้วก็เห็ดขาวครับชุดละ50 บาทครับพี่น้องขนาดเลย นี่คือบรรยากาศทางข้างของตลาดครับพี่น้อง ผักสะแงะหอมๆพี่น้องเลย ผักใส่เครื่องแกงหน่อไม้ครับ เทาครับพี่น้อง กองละ40 บาท หน่อไม้ยังมีขายอยู่ครับ จะเป็นหน่อไม้ต้มครับ หน่อไม้ต้มเขียดแห้งครับพี่น้อง เขียดหมูแห้ง 100 บาทต่อถุงหนึ่ง กะปูพี่น้อง กะปูหน่อไม้สดครับ พี่น้องกะปูนาครับ ตัวดำขนาดแม่นี่ ตัวบ่ใหญ่เลยครับ กะปูนาที่สกลนครตัวดำๆพี่น้อง ก็ทั่วปีครับอันนี้ แล้วก็มีไก่ลาดครับ ไข่ปลายมดแดงพี่น้อง ไข่ปลายมดแดง แมงจีหล่อ หมากถั่วครับ มามื้อนี้ตลาดบายพาสสกลนครแมงจีหล่อหลายแฮงครับพี่น้อง นักร้องใต้ดินครับ หมากกระบก แล้วก็มีหมากเบอร์รี่ครับ ร้านนี้ครับ ผักสดครับ ผักกระถิน ยอดหมากอึ ยอดหมากบวบพี่น้อง ผักคะครับ สดขนาดเลยครับ มัดละ 10 บาทครับ ผักกาดสร้อย ป๊าด ร้านนี้พี่น้อง ทั้งกบ ทั้งปลาค่อ ปลาเข็งครับ ปลาค่อนเจนาได้หลายพี่น้อง นกก็มีครับ นกกระทาครับ นี่คือบรรยากาศยามเย็นตลาดของป่าที่บายพาสจังหวัดสกลนครพี่น้อง กบนาร้านนี้ครับ กบลอกหนังแล้วครับพี่น้อง คักขนาดเลยครับ อันนี้ขายอยู่ไหนครับอันนี้
จานละ 100
100 บาทเนาะ อันลอกกับบ่ลอกอันใดมันแซ่บกว่ากันครับ
แซ่บ แล้วแต่คนมัก
อ๋อ
กบนามันก็แซ่บนำหนังแล้วเนาะ
ครับ ครับ ถ้าเกิดว่าเอาไปทอดมันจะแซ่บครับ ทอดอะนะ
ทอดแบบบ่มีหนังก็ได้
อ๋อ ครับ จักบาทครับสินะ
100
เอาจานหนึ่งครับ สแกนจ่ายด้วยครับ
ได้ค่ะ
ซื้อกบมาทอดกินพี่น้อง มันจะแซ่บแฮงครับ ตัวบ่ใหญ่เลย กบนาเนาะ
กบนา
ครับ 100 บาทต่อชุด ป๊าด พี่น้องครับ ตัวใหญ่ก็มีแม่นี่
140 จ้ะ
ครับ ตัวนี้แม่ละงำก็มีครับพี่น้อง
สอนได้อันเดียว
ครับผม 100 บาทเนาะ มีหยังครับอันนี้ นี่ นี่
ไข่ผำ
โอ้ ไข่ผำเป็นซี่เนาะครับ เลี้ยงเอาบ่ครับอันนี้นะ
บ่ค่ะ อันซื้อมาแต่เต่างอย
โอ้ ไข่ผำพี่น้อง เอาไปหยังกินก็ครับสินะ
ไปแกง
ไปแกงเนาะ ไปคั่วไปทอดบ่ได้บ่
ได้บ่
บ่ได้เนาะครับเนาะ บ่เคยเห็นเนาะ
บ่เคยเห็น
ครับ ปลาค่อน้อยครับพี่น้อง เป็นตากินขนาดแกงกันนะ แซ่บพี่น้อง ปลาค่อน้อยขนาดนี้ นี่คือบรรยากาศอาหารพื้นบ้านที่ตลาดแลงบายพาสจังหวัดสกลนคร ทั้งกบเขียด ปลาดุก ปลาค่อ ลูกฮวก ตัวเหนียว แม่ละงำพี่น้องครับ
ค่ะ แซ่บนัว
สุดยอดบรรยากาศพี่น้อง เดี๋ยวกินอาหารตามฤดูกาลของไทยสกลนคร หนูพุกใหญ่ครับพี่น้องตัวละ150 บาทไหม โอ้ตัวใหญ่แห้งพี่น้องหนูนะ ทั้งหนูทั้งเอียนใหญ่ร้านนี้ครับพี่น้อง ป้าโซพี่น้องถุงละ200ครับคักขนาดเลย ตัวใหญ่200 บาทต่อถุงหนึ่งครับพี่น้องมีหลายตัวด้วยครับ อันนี้มัน180ครับพี่น้อง ร้านขายเอียนปลาไหลครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ที่ตลาดบายพาสสกลนครกบนากบลอกหนังหลายแห่งพี่น้อง มันขายให้นะครับโอ้เป็นกองเลยแบบนี้ นี่ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ศูนย์รวมร้านขายแมลงครับพี่น้องทั้ง ต่อหัวเสือแมงแคงคอแล้วก็พวกดักแด้แมงจีซอนครับร้านนี้ครับ หอยปังครับ หอยแมลงภู่ครับพี่น้องร้านนี้ครับ
ใช่ไม่ได้กินข้าวเช้าเดี๋ยวมันต้องกินสองรอบทั้ง
หอยแครงลวกให้ฟรีครับพี่น้อง แม่ค้าครับ เอา1 โลครับลวกให้น้ำเนี่ยครับหอยแครงครับสแกนจ่ายด้วยครับ
น้ำหวานโล จ้ะจักโลดีคะสดที่กันค่ะ
หอยแครงสดๆเลยครับพี่น้องลวกให้ฟรีครับ
จ้ะลวกฟรีค่ะสดมากค่ะสดทุกตัวค่ะ
นี่ สดแล้วก็ใหญ่ครับพี่น้องนะป้าถูกพี่น้องหอยใหญ่ครับพี่น้อง
ร้านเรารับประกันความสดเลยนะคะ
ครับ
สดมากเลยค่ะ
ถั่วลันเตาครับพี่น้องอันนี้3 อย่าง 50 บาทผักสดอาหารธรรมชาติครับพี่น้อง มาเบิ่งร้านขายปลาเนื้ออ่อนครับ ทั้งปลานางปลายอนแล้วมีปลาเคิงใหญ่ครับร้านนี้พี่น้อง โอ้ข้างหลายน้องบรรยากาศนะครับ มาที่ตลาดบายพาสสกลนครอาหารการกินมีอุทางเลือกครับพี่น้องทั้งปลาสดปลาเอื้อบปลามักมีทุกอย่างเลยครับปลาตองปลาโจ้ แนวกินอาหารตามฤดูกาลครับพี่น้อง ปลาตองกายเอือบแล้วครับเพิ่นขายโลละ200 บาทพี่น้อง เอาไปนึ่งกินแซ่บครับ
ปลาไหมคะ
บรรยากาศครับพี่น้องครับตลาดบายพาสจังหวัดสกลนครครับปลาครึ่งครับพี่น้อง ตัวใหญ่เลยครับ ปลาโจกครับพี่น้อง ปลานางครับ ปลานางปลาย้อนพี่น้องร้านนี้ครับ ปลาตัวงามๆสดๆเลยครับพี่น้อง มีแต่ปลาแซ่บครับพี่น้องครับ
ปลานางพวงเท่าไหร่คะ คะ ปลาอันนี้พวงเท่าไหร่ พวงละ200
ปลานางพวงละ200ครับพี่น้องแล้วปลาย้อนนี่ครับ
ปลายอนพวงละ100จ้า
อ๋อ100 บาทเนาะ ครับ บรรยากาศคักขนาดพี่น้อง ของกินทุกทางเลือกกินเลยครับ ทั้งอาหารทะเล ของป่า อาหารตามธรรมชาติ ปลาจากแม่น้ำสดๆเลยครับ ปลานาง ปลาคึง ปลาย้อนครับ ปลาแซ่บพี่น้อง ร้านขายเนื้อครับ มีทั้งงัวน้อยแล้วก็งัวใหญ่ครับพี่น้อง งัวเผานะ งัวเผาครับ โลละ 200 บาทครับ น้องวัวออกเพิ่นขายอยู่ที่โลละ 350 บาทครับพี่น้อง ต้มเปื่อยต้มแซ่บก็มีครับ
นี่ก็ซี้นงัวน้อย
ไส้อ่อน 30 กีบพี่น้อง เนื้อวัวหลายๆครับ เพิ่นขายอยู่ที่โลละ 250 บาทต่อโลครับ เนื้อนะครับ ซอยจุ๊พี่น้อง แซ่บพี่น้อง ขางัวครับพี่น้อง ค่อยขายเลยครับ ย่างผ่านร้านแมงแคงกลิ่นหอมๆพี่น้อง แมงแคงข้าวสาร แมงแคงค้อ แล้วก็นางแมงแคงครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศคักขนาดเลยพี่น้อง ต่อหัวเสือมีอยู่สองกองครับพี่น้อง ร้านนี้ครับ แบบสดก็มี แบบคั่วทอดสุกแล้วก็มีครับพี่น้อง ร้านนี้นะ ขายอยู่ทางเข้าของตลาดครับพี่น้อง ศูนย์รวมอาหารอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง กะปูนา แมงจิหล่อครับ แมงคาม ร้านนี้ครับ เห็ดซอยครับพี่น้อง เห็ดบดนะครับ เข้าสู่หน้าหนาวแล้วครับ อาหารตามฤดูกาลก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วครับพี่น้อง ข้าวเม่ายังมีขายอยู่ครับร้านนี้ครับ ข้าวเม่าครับพี่น้อง ร้านนี้ นี่คือบรรยากาศตลาดแลงที่จังหวัดสกลนครครับพี่น้อง ตลาดใหญ่ครับ ตลาดนี้ครับพี่น้อง มีทุกอย่างเลย จะกินหยังมาโลดครับ ตั๊กแตนคอเคียนครับ อันนี้นะนี่ แมงจิหล่อครับ มื้อนี้ของขายบ่ค่อยหลายพี่น้องครับ บางร้านก็บ่ได้มาพี่น้อง ราคาเต้าหู้ครับร้านนี้ครับ ทุเรียนครับพี่น้องร้านนี้ เป็นโซนขายร้านขายผลไม้ครับพี่น้อง ฝั่งนี้นะ ลองกองครับ ได้แนวกินแล้วแหละครับพี่น้อง กบลอกหนังกับหอยแครงครับ เพิ่นลวกให้ฟรีที่ตลาดแลงบายพาสจังหวัดสกลนครพี่น้อง เมือก่อนเด้อบัดนี้ พุ้นละ มากินข้าวแลงอยู่ท่าพนมหมดแล้วครับ